สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบพ้อกันยาม บ่ายๆแล้วนี่เอาอีกแล้วเท่านี้เอาอีกแล้วบัดนี้
เตรียมเฮ็ดแนวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหาแนวกินแล้ว
อันนี้ อาหารป่ามื้อนี้ป่า
ครับ ไปซิด
ของป่า
ไปซิดเบ็ดปากกามาแล้วก็ แกงใส่หน่อไม้แล้วปากกาบู๊คักกำลังปากกากำลังไข่ก็มีกำลังมัน
แกงหน่อไม้นี่นี่
พี่น้องเออ
ผู้ชายแกงหน่อไม้ก็เป็นเหรอ
อ๋อโธ่
<laughs> โอ
หาว้าว
้
เรียกว่าแกงบุเป้
โอ้ยเอาออกก่อนนะอันนั้นเฮาน่ะ ไป เออนี่ซั่น
มาว่าผู้ใส่แกงหน่อไม้บ่เป็นมันก็พูดเลย
หน่อไม้ตึกก่อนเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ตึกก็เชียงไผ่อ่ะ
ไม่
เชียงไผ่เนาะ
ไม่เออไม่สังไพ่บ้านเขาก็เอิ้นไม่สังไพ่ คล้ายๆกับไพ่ไพ่ไพ่เลี้ยงก่อนล่ะเลี้ยงน้องกันล่ะ
คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายกัน
อันนี้จันน่ะแซ่บกว่าสำกัมพูชานี่มันอ่อนนี่
โอ้นี่แซ่บครับนี่อ่อนแซ่บขนาดอ่อนขนาดนี้พี่น้องไอ้บุญเนี่ย
น่ะ
ขาวล้วนโอ้ย เป็นตาแซ่บ
แหม แกงหน่อไม้บั่นเนาะ
อืม
บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ต้มไว้เลยเหรอปลานี่
ต้มเลยซอยซอยแล้วต้มเลย
บัดนี้สิได้ว่าจัก
จากก้อนเราต้มไว้เลย
เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ครับ ครับครับ ก็เวลาแกงธรรมดาเขาเองล่ะ
เออเพิ่นว่าผู้ชายแกงหน่อไม้บ่เป็นเจ้าเป็นหมดซุอย่างเลยนี่เจ้านี่เนาะ
อืมบ่เป็นแต่ยาสีฟันเขาหลอด
<laughs> แม่นเนาะ บ่เป็นอันนั้นเนาะ
บ่เป็นอันนี้ไม่แต่บริษัทเขาล่ะ
เอาออกจากรอดได้อยู่
เอาจากหลอดบีบได้อยู่แต่ว่าเอาเขาบ่ได้บ่เป็น
โอ้ยเท่านี้ก็เว้าไปแบบนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งตอนเวลามันพันจักเป็นนี่เดียวคำจักเป็นปอกนี่เพิ่นก็ปอกเป็นบัดตอนจักนี่มันน่ะเป็นทั้งบ่เป็นพี่น้องหาเบิ่งเด้อ
โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เออ
มันสิเป็นจังได๋
เอาเริ่มซอยแล้วพี่น้องซอยซอย เอา ตามใจชอบเลยเนาะป้าเนาะผ้าสิเลยก็ได้มากครับพี่น้องนี่ก็เนี่ยมัน
อืม
ได้การเมื่อไหร่ครับนี่ ว้ายมันได้การเมื่อน้ำไม้ร้อนเนาะโอ้คักขนาดเนาะป้าเนาะ
เออ โอ้ย
ต้มนี่วิธีต้มมาใส่เกลืออยู่ป้านี่
เออใส่จักหน่อยมันมัน
ใส่จะน้อยเนาะ มันหน่อไม้นี่บ่ขมปานเลยเด้
โอ้ยมันบ่ได้ขมหรอกนะมัน
บ่ได้ขมแห้งปานหน่อไม้กระทะซั่นบ่เนาะ
มันสั่งไผ่
เสียงไผมันบ่ค่อยขมหน่อไม้เหียแห้งบ่ขมเลย
อืม
ขมน้อยเดียวหน่อไม้เหียแห้งต้มน้อยเดียวก็แกงได้เลย อ้าวตำแล้วครับพี่น้องตำแล้วบัดนี้ ใส่ตำบ่ปลา
ตำใบยะนางครับ
บางคนก็บดเนาะ
เออ
บดมันมันคั้นเอา
ขั้นไม่ตำแล้วก็ขั้นบัดนี้
เออ
ขั้นเอาแบบอีเพิ่นบ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
สูตรใส่ใบยะนางพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ
บัดนี้
อันหน่อไม้ต้มหรอปลา
ต้มเรียบร้อยแล้วเด้
เบิ่งก่อนนะ เรียบร้อยแล้วปิดแก๊สเลย
ปิดแล้ว
มีแต่เอาน้ำออกกันเลยเนาะ
เออเทน้ำหมดเลย
เออจืดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ป๋าชิมมึงละ
เออกินแล้วกินแล้วจิ้มละ
อืม
นี่ของ
โอเคโอเคพี่น้องผืนใส่หมักบวบเข้าไปอีกบานนี่ ใส่อันอันหัวข่านี่ไว้กับเนาะ
เออครับ
เบอร์ข่าอันอันดอกข่านี่
มันจะ
ได้พักเติมมาอีกปลาเนี่ยพระอีตู้
อีตู้
พระอีตู้ เข้าได้มาไว้แล้วข้าวเบียร์มีข้าวเบียร์พอได้พี่น้องได้เห็น เอาเบียร์มาไว้เลยได้อนี่ บัดนี้ปลาได้ท่าน
ปลาโอ้เลิกออกจากตู้เย็นโอ้ย
เออเอามาต้มนี่ได้ปลากันเลยเนาะมาแกงใส่กันเลยเอาเป็นตู้เลยเพราะว่ามาต้ม
โอ้ย เอาไป ตัดเป็นครึ่งเป็นครึ่งเป็นครึ่งหมด
ต้ม เอามาตำเสื้อกัน
บ่ตำ
บ่ตำเหรอ
บ่เอาไปตู้ใช้เลย
เออ เอาได้กัน
ตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งหมด ต้นต้นละ เฮ้ย
โอ้
ไม่พอ
ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาถ่ายสำคัญตอนวิธีทำกันเลย
เฮ้ยบ่อย่างคือเก่าละ
อืม
แบบนั้นล่ะ
อืมแบบนั้นเลยเนาะแบบคือพันแกงอะไรเนาะ
อืมอืมคือบ่เอาปลูกก่อน
ปรุงย้ายมานี่แหละ
ปลูกง่ายนี่แหละ
เอ๊ะมันทอดปลาอีกบัดนี้
ทอดปลาก่อน เออ
ปลาเหลือจะหันทอดอีกบัดนี้ปะโธ่เดินได้กินหมดบัดนี้พี่พ่อค่อย
เลย โอ้ย ให้มันเหลือไว้เนี่ย
โอ้แกงหน่อไม้แล้วแล้วมันมีการทอดปลาอีกบัดนี้เนาะหัวหน้าค่อยนี่เนาะ
มันหลายอย่าง
อ่าจะจะมากินหมดสองคนตาเปียกมานี่โอ้พี่น้องเอ
มือเต้ากินมือเต้ากินอีก
้ย พูดมาแกงหน่อไม้ก็ได้พุ่นอ่ะ
มือเต้ากินอีก
ปานแกงเห็นบุญ
มือเต้ากินอีก
เอ้ยมึงเอา
เนี่ยไม่อยากไม่อยากมันเหลือไว้รถ
คัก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  เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยไว้แล้วเด้
เออ
อย่างนั้นก็ตักไปแล้วตักไปสักน้องไปนั่งเลย
เอา บายแล้วเหรอหัวหน้าบายแล้วเลย
เออใครอยากกินก็กินนั่นนั่น
เออ
เนี่ย แกงไม่ก่อนแม่พูดละ
อืม คุณดูตัวเรือปะ
โอ้ยคุณอุรัวแหละ
ปะติดตัว
พอเลย
สุดอันนี้ใส่ข้าวเบื่อก็เรียบร้อยหมดเนาะ
ครับ
อืมเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ใส่ปากกาอย่างดี
ผักเน่าอืม มักบวบ เสิร์ฟปากกาอีกเข้าไปอีก ปากกระสูบเข้าไปอีกเนาะ
อืม
ปะโถ อ๋อบัดนี้เอาไปพุละป้าบัดนี้ ถือไปท่าได้นี่ป้านี่เอาไปเมื่อเรือนี่ป้าถือไปเมื่อดอก
โอ้บน ไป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 เลยไปเลยไปเบิ้ลเลยไปเบิ้ลเลย
เจ้าจ้องเอามาเด้อเจ้าเด้อ
อืม
ป้าที่โทพี่น้องพี่น้อง อ้าวอาหารเด่นมาแล้ว โอ้ยสู้กันแต่เด้อทางบุญ
ใช่เนี่ยบ่ได้เอิ้นลุงดอกว่าไปแก้งาน ยังรอถามเสียงดัง
เราไปทางไหนครับนั่น
โอ้ยว่ามันเล่นแถวนี้แหละ
ฮะ
ไปทางไหน้
โอ ยมามามา
แนวไหนม่วนกันไปแนวนั้นแหละ
เอออาหารก็พอดีเลยนี่แล้วเรียบร้อยนี่ทอดปลา
ไปไป
อ่ามันกระป๋องเลยนะ
ปลากระสูดนี่นะ
แกงเนาะ
ไม่ได้เอาเงินมา
ปลาก้า
ปากะ อาหารสุด
แกงหน่อไม้อีกได้กินเป็นด้วยแกงหน่อไม้
เฮ้ย
ฮะ
เป็นค่ายแล้วเจ้ย
แกงหน่อไม้ตอนแรงน่ะเดี๋ยวป้าว่างมาแล้วแกงหน่อไม้
เสมากระดอมเดียวมากระดอมคมเนาะ
บ่มีแล้ว มันบ่มีอย่างนี้มีเหรอ
มีมากระดอมคมเนาะ
มีให้แล้วมันทำบ่มีหั่น
เอาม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 าสดสดรสแซ่บกับสด นี่ มาบ้านนี้
แซ่บแต่แซ่บแต่เก่า
อ๋อพี่น้องบาดนี้
อืม
เอาสีมึงดูป้าสีมึงดู
ชิมก่อน ชิมมันแกงน้ำไม่ก็เด้อพี่น้อง
มาจะฟองมันมา
เฮ้ย พี่น้องเลย
มันแม่ง เรามาฟองน้อย
มามามาอย่าไปยืนซื่อๆ
เฮ้ยขออนุญาตเด้อ
เข้าไปเลยครับ
พี่มันก็เด้อแกงน้ำไม่พี่น้องเลย
อืม
แกงเอง
แกงเองกินเองนักเลงพอ
คือเข้า
แม่ เขาก็มีเด้เขามีกินเด้หัวหน้าเด้
ครับ
เสีย
สุดยอดสุดยอด
เย็นนี่เพิ่มราคาป่ะครับนี่
บ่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 เท่ากันครับ
ฮะอ๋อนึกว่าเย็นแล้วเพิ่มราคา
บ่เพิ่มบ่เพิ่ม เอาบาดนี้
เฮ้ยตายละกินเหล้าดังพันสวยสิบบาทตายเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เมื่อคืน
หมดเขินกินจนเมาสวยสิบบาท ตาย
<laughs> เออ
เฮ้ย
เอาป้าป้าซีมิซีมิป้า
คักขนาด
มีมันเลยเมื่อกี้จากห้าหกสิบ
เออ
ไปกัน
ขนาดขนาด
เออ
ป้าว่า เอาไว้สักทีป่ะป้าปิดปิดคลิปเนาะ
ครับ มามึงอาหาร
อืม เอาพอดีมาพอดีมาเนี่ยเอ้ย
เอ้ยมาเลยโอ้ยพอดีเลย
พอดีเลยมาเจอกันพอดีเลยพุ่นพวมเปิดขวด
อืม
แกงหน่อไม้พญามันเท่านะเอาเก้าอี้มานั่ง
กินยาแล้วแล้วอาบน้ำแล้วเข้ามามันมาเข้า
มามามา บ่มาบ่ได้แล้วขาดสมาชิก
มาเรียนอาหารทำ
มันได้แวะซุ่มซัวนำกันใครได้ผมก็จะไปอันเบิ่งกันสวนว่ามันแห้งแห้ง
แกงหน่อไม้เต็มหม้อเลยหันไอ้ปอ
พอได้กินพอได้กินเลยเด้อ
โอ้ย
เอาญาติเอาเด้อเอาสิบคำ
เดี๋ยว ย่านเฝ้า
ไปตักแซ่บอีหลีเลยเด้อ
อาหารมันกดนี่นะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอนุญาต
คัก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 
ใช้ก้างใช้
มัดเมือง ปลาบ่ได้เลยปิดคลิปสิเดปลา ซ้ำท้ายซะวะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเรื่องมันเห็นแล้วบ่
เอาติ๊บเข้ามาเลยปอพุ่น
อืม
เออ
พูดน่ะ
ติ๊บเข้าก็มีเฮ้ยป้ามันสีมึงดู
อันนี้อันนี้ทอดปลาสูตร
เออ
ปากกา อันนี้แกงหน่อไม้ใส่ปากกา
อันนั้นเด้ไม่เตือนอันนั้นน่ะ
อืม
เฮ้ย
อันนั้นเหรอ
ขาดบ่ได้อาหารน่ะตั้งอยู่หั่นนะ
โอ้อันนี้เด้อันนี้มันธรรมดาดอกอันนี้มันเป็นของนั่นประกอบ
คู่กัน
อืมของประกอบเด้
เขาบ่มีอันนี้สิบ่แซ่บ
บ่บ่บ่ได้บ่ได้บ่ พวงบ่ได้โดนนั่งกันนั่งกันบ่ได้โดน
เอาแม่ป๊อกน้ำฟันเนี่ย
เออ ถ้ามีนะมันนี้เราอยู่จนแจ้ง
อืม คุยกันม่วน
อ่ะปิดคลิปซะเอาละ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เชิญเด้อพี่น้องเอ้ยมาที่ละอาหารมื้อนี้มันเป็นอาหารพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ แกงหน่อไม้ทอดปลา
บ่แม่นสัตว์ป่าบ่ว่าพื้นบ้านสิเลยบ่ไป
นะ
พื้นบ้านก็จิล้อพวกพี่สร้างเพิ่นบ่
โอ้ก็พื้นอยู่ในนี่ล่ะ
<laughs> โอ้
อาหารพื้นน้ำบ่เด้
โอ้
อ
อ
อ่านเพื่อนน้ำ
อาหารพื้นน้ำมื้อนี่
เออพื้นน้ำครับ
บ่เป็นปลาน้ำของหรอกพี่น้องปลาห้วยปลาน้องมื้อนี่
<laughs>
ไปแกงเรือม
เออ
โอ้พี่เอาเอาสารกินนี่ก่อนเส้นเด้อพี่น้องเอ้ยยังหลายยุคแกงน้ำไม่หมอบักใหญ่นึงพุ่นล่ะ มามามาพี่น้องเอ้ยสารกินนี่ก็เอาไว้เพิ่นเด้อพูดเพิ่นถือกล้องเพิ่นก็อยากแล้วเพิ่น
ยากบัว
นั่นแล้วหอมห่วยๆแล้วนี่นะ
ยากบัว ปีละเที่ยได้แกงหน่อไม้
ครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติปิดไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ให้กำลังใจกันแน่ มีหยังก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งดอก ครับอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบิ่งเต็มๆแล้วแกงหน่อไม้พี่น้องผู้ใด